ข้าคือ Manticore แห่งสวงสวรรค์ พร้อมที่จะอาละวาดกันแล้วหรือยัง โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival นะครับในโหมดเล่นเป็นไดโนเสาร์หรือว่า Play as Dino นั่นเองนะครับ วันนี้มาเป็น Manticore เทพพร้อมกับดนตรีสุดอลังการฆ่าให้หมดเอาให้เรียบ จัดกันไป โหดแน่นอนครับ ที่กลัวอย่างเดียวก็คือว่าดนตรีนี้จะติดลิขสิทธิ์ <laughs> น่ากลัวมาก โอ้โหนี่เสียงอลังการไหมเลย จัดไปครับผม มาฆ่าไป เดินหน้าลุยกันอย่างเดียว สุดยอดยิงดนตรีมาเท่าไหร่ผมยิงเล่นมันเท่านั้น มาอีกตัวด้านหน้าเข้ามาเลยทีเดียวอยู่นะครับ การคลิกขวานี่จะเป็นการแบบว่าทำอะไรเนี่ย ใช้หางนะครับ กด C คือการอะไรเรียกลูกสมุนไปลุยกันลูกพ่อคายหมด เดินหน้าลุยกันไปครับ วันนี้มาอลังการนิดนึง จะได้ไม่ต้องผิดหวังกันอยู่ เดินหน้าลุยกันอย่างเดียวครับผม ไอตัวนี้ด้วยจัดไปไดโนเสาร์มิยาบิฆ่าให้ตายเอาให้เรียบ อันนี้เป็นคนละเซิร์ฟกับคนละเครื่องด้วยนะครับ เรามาเล่นกันในเครื่องที่แบบเบาน้อยกว่าเครื่องแรกไม่ใช่เบาดีอ่อนกว่าประมาณนั้น เครื่องแรกมันเปิดไม่ติดนะครับเครื่องเทพตอนนี้เรามาใช้เครื่องแบบว่ากากกว่าเดิมนิดนึง จริงๆมันก็ไม่กากมากหรอก แต่มันสู้ของเดิมไม่ได้กัดกันไปเอาให้ตายให้หมด ความมันมันอยู่ที่ความสะใจนะครับนี่เล่นมุมกล้องด้านหน้ากันบ้างโอ้โหดูยากนิดนึงตัวใหญ่จริงๆครับยอมรับเลยว่าอลังการเหลือเกินตัวนี้ เดินหน้าข้าไป พลังของมันนี่ผมว่าเนี่ยเทพกว่าอีกก้อนหนึ่งนะเนี่ย มาดูค่าพลังนะครับเดิมๆเลยครับผม เลเวลตอนนี้อยู่ที่900นะครับเลือดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย696ล้านนะครับใช่หรือเปล่า1 2 3 4 5นะครับ69ล้าน6แสนครับผมอ่านผิด แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถอัพค่าพลังได้นะครับน่าจะมาโหดอยู่แล้วมั้ง โอเคไม่เป็นไรลุยกันต่อ ตั้งแต่ลุยมานี่ผมกัดทีเดียวทุกตัวนะครับ ไม่ว่าเลือดมันจะมากขนาดไหนกัดไปครับ มีงูชื่อว่าบอคอนสตรัคเตอร์อะไรสักอย่างไม่รู้นะอ่านชื่อไม่ทัน ไม่เป็นไรครับไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วลุยกันต่อ ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด ของเพียบ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียด mod ก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงครับว่าไอ้ mod ตัวนี้นี่มีชื่อว่าอะไร เฮ้ยอย่าเพิ่งค้างอย่าเพิ่งค้างโอ้โห พอจะบอก mod นี่ค้างทันทีเลยเหรอ ลุยกันต่อ เสียดายว่าเครื่องเก่านี่เปิดไม่ติดอุ้ยงูงูงู ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยลงไปกัดก่อนเรียบร้อยไป ยิงยาวครับวันนี้ บอกไว้ก่อนเลย แต่ผมว่าปัญหามันก็คือไอ้ศึกมันๆนี่แหละ มันจะจัดยากหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแหลกแน่นอนเพราะว่าบางทีเรียกมานี่เป็นร้อยตัว ด้านหน้านี่อะไรเนี่ยสไปโนอัลฟาเหรอ โอเค soft ๆไปกลับไปก่อนครับผม ถือว่าเป็นการมา preview แล้วกันรอบนี้ คงจะจัดได้แบบไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ กลัวทุกคนจะรอนานไงเครื่องเก่าก็ไม่ติดตามที่ได้แจ้งไปนั่นแหละ มันเปิดแล้วมันก็ค้างไปเลยครับผมต้องรอแก้ไขก่อน เดี๋ยวติดอะไรเนี่ยโอ้โห ตั้งเทพมันติดต้นไม้ โดนตีมันจะมันไปไหนเนี่ยเฮ้ย <laughs> ตัวให้ฆ่าก็ไม่มีดานด้าเตรียมตัวกลับไปกระตุยไปเฮ้ยตายหรือยังเนี่ย ตายแล้วนะครับโอเค ดนตรีมันค่อนข้างจะดังมาก ไอจุดตรงนี้นี่ผมไม่ได้มานานแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองลงไปเล่นในน้ำดูดิลงน้ำได้หรือเปล่ามาดูนะครับ ลงไปลงไป จริงๆเรามาเล่นเป็นไดโนเสาร์แต่ก็ถ้าสังเกตดีๆจะมีมิยาบิขี่อยู่นะครับโอ้โห ลงน้ำแล้วก็ช้าแบบนี้เลยเหรอ มันลงน้ำได้อยู่ไม่ตกนะครับ แต่ก็ว่ายน้ำช้ามาก โอเคดนตรีสงบไปแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นฝั่งก่อนเร็ว ช้าเหลือเกิน ไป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 ลงจอดตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวลองเป็นท่าคลิกขวาดูดิแรงหรือเปล่าเนี่ย รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวผมจะไปลอง craft dummy มาให้ดูด้วยนะครับคลิกขวานี่ฆ่าใครไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
This is impossible! My power is fading.
อะไร มึงบ่นบ้าอะไรของมึงเนี่ยฮะ
A mortal can best me?
มันบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์นี่ จะสามารถ ควบคุมมันได้นะครับจัดการมันได้ประมาณนั้น ร้องโหยหวนเลยทีเดียวเป็นครั้งแรกที่ <laughs> ไอ้พวกนี้มันคุยกับเราได้เว้ย แล้วจะขึ้นมันยังไงวะเนี่ยรอบนี้ว่าจะไปทดสอบ damage สักหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันว่า dummy เราขาดอะไรบ้างนะครับ craft dummy มาก่อนดีกว่า พิมพ์ dummy ไปดิ ขาดไฟเบอร์ ขาดไม้นะครับผม ขาดเกือบทุกอย่างอะไฟเบอร์ไม้ thatch โอเคเดี๋ยวเดินเก็บก่อนแล้วกันนะ มาชิวๆกันบ้างวันนี้ ภาพอาจจะกากไปนิดนึง ไม้พอแล้วทีนี้ก็ thatch ต่อเลยครับ โอเค เอามาอีก แล้วก็ตบท้ายด้วยไฟเบอร์ ไฟเบอร์มาไฟเบอร์มาโอ้เดี๋ยวอย่า lag อย่า lag เกมนี้มันกินสเปคโหดจริงๆแรม16 กิกนี่ดูน้อยไปเลยครับ เครื่องเทพที่ผมใช้อยู่มันจะเป็นแรม64นะครับ ตัวนี้แรมจะน้อยกว่าผมว่าน่าจะขาดแรมนี่แหละเพราะว่าสเปคก็ ต่ำกว่าเดิมไม่ถือว่าเยอะมากหรอกโอเค dummy พร้อมนะครับทีนี้ก็ craft มาเลย Dummy โอเค เดี๋ยวเราเหาะขึ้นไปก็ได้นี่เรามีชุดเกราะเทพอยู่ เอาละครับวาง dummy ไว้ตรงนี้ แล้วก็บินขึ้นมาเลย คิดหรือว่าข้าจะขี่เจ้าไม่ได้ไอ้เจ้า Manticore เองอาจจะดูโหดแต่ว่าข้าเทพกว่าเทพด้วยในส่วนของมันสมอง เดี๋ยวเข้าไม่ถึง โอเคขึ้นขี่เรียบร้อย
This is impossible!
<laughs> ทุรนทุรายไปเลยมึง
My power is fading.
เดี๋ยว
A mortal
พอมาขี่นี่ตัวใหญ่เลยเกินนะครับ
can best me?
ให้มันพูดก่อน ในที่สุดมันก็โดนขี่เสียงมันนี่ดังเหลือเกิน เสียงมันดังนี่กบเสียงผมนะครับโอ้โห damage เดิมๆนะครับ 50,756,232 โอ้โห นี่ถ้ามัน up damage ได้นี่บอกได้เลย อลังการแบบสุดๆ แต่ผมว่า damage ประมาณนี้นี่ตีทีเล็กเลเวล100,000นะครับทีเดียวกระจุยกระจายแน่นอนแบบสบายๆตอนนี้ปัญหาของเราก็คือว่าไอ้เครื่องนี้นะครับไม่สามารถที่จะจัดศึกมันๆท้ายคลิปได้แบบมันแบบเต็มที่นะครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเรารอให้คอมของผมนะครับเสร็จก่อนดีกว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเจ้า Manticore นะครับตัวเทพตัวนี้มีชื่อว่า Divine Manticore นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมใครที่ชื่นชอบ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ